สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมะเหมี่ยวเล่าให้ฟัง อี พี สิบเก้า หากเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจโดเนทให้กับช่อง เหมียววายุเสือพอวา จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องที่หนึ่ง วังหลอนปริศนา วิญญาณในเงามืด ในยุคราชวงศ์หมิง วังหลวงที่ยิ่งใหญ่และงดงามของอาณาจักรต้าหมิงกลับถูกเล่าขานถึงเรื่องราวลึกลับและน่าขนลุกผู้คนเล่าลือกันว่าในยามค่ำคืนเหล่าข้าราชบริพารต่างเห็นเงาวิญญาณที่ไร้หน้าเดินล่องลอยอยู่ตามทางเดินในวัง เสียงคร่ำครวญดังจากห้องร้างและบรรยากาศในวังที่เย็นยะเยือกทำให้ผู้คนในวังหวาดกลัว องค์จักรพรรดิผู้เป็นบิดาแห่งแผ่นดินไม่เชื่อในเรื่องวิญญาณ จึงมอบหมายให้องค์หญิงเจียวเหยียนลูกสาวคนโปรดที่เต็มไปด้วยความฉลาดและกล้าหาญสืบหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ขณะเดียวกันในวังกลับมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ซ่อนองค์หญิงต้องเผชิญหน้ากับทั้งผีในวังและศัตรูที่อยู่ในเงามืดพร้อมๆกันเงาแรกในความมืด องค์หญิงเจียวเหยียนเติบโตขึ้นในวังที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบ และความซับซ้อนทางการเมือง แต่เมื่อมีข่าวลือเรื่องวิญญาณในวังแพร่กระจายออกมานางเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับการเมืองซ่อนอยู่ องค์หญิงเจียวเหยียนจึงตัดสินใจสืบหาความจริงด้วยตัวเองในยามค่ำคืน คืนหนึ่งนางแอบเดินสำรวจวังและได้พบกับเงาลึกลับของหญิงในชุดขาวที่ล่องลอยไปในทางเดินหลังตำหนักร้าง เงาดังกล่าวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ทิ้งไว้ซึ่งเสียงคร่ำครวญที่ทำให้นางต้องสงสัยคนรับใช้ลึกลับระหว่างที่เจียวเหยียนพยายามสืบหาข้อมูลจากข้ารับใช้ในวังนางได้พบกับคนรับใช้หนุ่มชื่อลี่เฉินที่บังเอิญรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับวิญญาณในวังลึกกว่าที่ใครจะรู้ ลี่เฉินเป็นคนที่ดูเรียบง่ายแต่กลับมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับและภูตผี นอกจากนี้เขายังดูเหมือนมีความลับที่ปิดบังอยู่เจียวเหยียนตัดสินใจร่วมมือกับลี่เฉินในการสืบสวนคดีลึกลับในวัง และในขณะเดียวกันก็เริ่มสงสัยในตัวเขาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เหล่านี้หรือไม่ ตำหนักต้องห้ามในวังมีตำหนักร้างที่ถูกปิดตายมานานหลายปี และมีข่าวลือว่าวิญญาณที่เห็นในวังมาจากตำหนักนี้ องค์หญิงเจียวเหยียนและลี่เฉินจึงตัดสินใจแอบเข้าไปตรวจสอบตำหนักต้องห้ามพวกเขาพบหลักฐานบางอย่างที่บ่งบอกว่าเหตุการณ์วิญญาณในวังอาจจะเกี่ยวข้องกับอดีตของราชวงศ์และการฆาตกรรมที่ถูกปิดบัง ระหว่างการสำรวจตำหนักกลับมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้น ทั้งเสียงฝีเท้าที่ไม่มีที่มาเงาลึกลับที่เคลื่อนไหวเอง โดยไร้ร่างและความรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้อง พวกเขายิ่งขุดลึกเข้าไปก็ยิ่งพบปริศนาที่ซับซ้อนขึ้น และในที่สุดทั้งสองก็พบกับบันทึกกลับที่พูดถึงการหายตัวไปของพระสนมองหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อนความทรงจำที่ถูกลบเลือนเจียวเหยียนและลี่เฉินค้นพบว่าพระสนมผู้นั้น ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏและถูกลงโทษอย่างทารุณในตำหนักต้องห้าม แต่เรื่องราวเหล่านี้ถูกลบออกจากบันทึกประวัติศาสตร์ของราชวงศ์เพื่อปกปิด ความจริงมีข่าวลือว่าพระสนมถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม และวิญญาณของนางยังคงวนเวียนอยู่ในวังไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ เพราะความแค้นที่ยังไม่ถูกแก้ไขเจียวเหยียนเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงลึกซึ้งระหว่างตนเองกับพระสนมผู้ถูกสังหาร สมคบคิดในวัง พ่อของเขาถูกประหารชีวิตอย่างไม่ยุติธรรม และวิญญาณของพระสนมที่ตายอย่างโหดเหี้ยม ก็คือผู้ที่ต้องการแก้แค้นให้กับเขาลี่เฉินสืบสวนเรื่องนี้มานาน และพยายามใช้ความรู้ด้านภูตผี เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของพระสนมเผชิญหน้ากับวิญญาณ เจียวเหยียนและลี่เฉินต้องหาทางปลดปล่อยวิญญาณที่แค้นนี้ก่อนที่มันจะทำลายทุกสิ่งในวังนางต้องเผชิญหน้ากับพระสนมผู้แค้นเคือง และทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณที่ยังไม่สงบบทสรุปของวังหลอนหลังจากการเผชิญหน้ากับวิญญาณและความจริงที่น่ากลัวในอดีตเจียวเหยียนและลี่เฉินสามารถปลดปล่อยวิญญาณของพระสนมได้สำเร็จ แต่ผลที่ตามมาคือการเปิดเผยความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในวังรวมถึงการหักหลัง และการสมคบคิดที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจในราชสำนักทั้งสองต้องเผชิญกับการลงโทษของจักรพรรดิที่ไม่อาจยอมรับความจริงที่ถูกเปิดเผย แต่ในท้ายที่สุดจักรพรรดิยอมรับความจริง และสั่งให้มีการสอบสวนคดีในอดีตใหม่ความรักที่ก่อตัวขึ้นระหว่างเจียวเหยียนและลี่เฉินก็เบ่งบานแม้ว่าทั้งสองจะผ่านเหตุการณ์ที่น่า องค์หญิงผู้ถูกลืมองค์หญิงหลานซูเป็นลูกสาวของจักรพรรดิที่เกิดจากพระสนมเอก แต่เนื่องจากความแตกต่างทางฐานะและความลำบากในวัยเด็กหลานซูเติบโตมาในตำหนักร้างที่ห่างไกลจากความวุ่นวายทางการเมืองนาง จึงถูกมองข้ามและไม่มีคิดว่านางจะเข้ามามีบทบาทในเกมการชิงบัลลังก์อย่างไรก็ตามหลานซูไม่ใช่หญิงสาวธรรมดานางได้รับการฝึกฝนทักษะทางด้านการต่อสู้และการวางแผนจากแม่ทัพผู้ภักดีที่ยังคงเคารพพระสนมผู้ล่วงลับของนางนางเติบโตขึ้นอย่างชาญฉลาดและมีความมุ่งมั่นที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับมารดานางเริ่มสังเกตการเคลื่อนไหวในราชสำนักและรู้ดีว่าการชิงบัลลังก์กำลังคุกรุ่นการชิงบัลลังก์ที่เริ่มต้นเมื่อจักรพรรดิเริ่มอ่อนแอการแย่งชิงอำนาจองค์ชายรองและองค์ชายสามต่างวางแผนเพื่อขึ้นครองบัลลังก์แต่ละคนต่างมีพรรคพวกและพันธมิตรที่สนับสนุนขณะที่องค์ชายใหญ่เป็นผู้นำกองทัพและมีอำนาจทางทหาร องค์ชายรองเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในราชสำนักและองค์ชายสามเป็นที่รักของประชาชน หลานซูเริ่มสืบสวนแผนการของพี่ชายแต่ละคน และได้รู้ว่าเบื้องหลังการชิงบัลลังก์ครั้งนี้มีการสมคบคิดที่น่ากลัวซับซ้อนและลึกลับนาง จึงเริ่มวางแผนที่จะก้าวเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจชะตากรรมของแผ่นดินนี้พันธมิตรในเงามืดหลานซูไม่สามารถต่อกรกับพี่ชายทั้งสามได้เพียงลำพังนาง จึงต้องสร้างพันธมิตร ในระหว่างนั้นนางได้พบกับแม่ทัพหนุ่มชื่อเฟิงหลง ผู้มีทักษะการต่อสู้เหนือชั้นแต่กลับเลือกที่จะอยู่เบื้องหลังเฟื่องฟู และไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเฟิงหลงเป็นคนที่ไม่ชอบการชิงบัลลังก์และต้องการหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและมุ่งมั่นของหลานซูทำให้เขายอมรับการช่วยเหลือนาง ในขณะเดียวกัน หลานซูก็สร้างพันธมิตรกับนางสนมผู้ทรงอิทธิพลในราชสำนัก นางสนมผู้นี้เป็นที่ปรึกษาขององค์จักรพรรดิและรู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นภายในกำแพงวัง ความรู้และเครือข่ายของนางสนมช่วยให้หลานซูมีข้อมูลในการวางแผนมากขึ้น การหักหลังที่มองไม่เห็น ในระหว่างที่การชิงบัลลังก์เข้มข้น หลานซูได้ค้นพบว่าใน เบื้องหลังของการแย่งชิงอำนาจนี้ มีขุนนางและกองกำลังนอกวังที่พยายามบ่อนทำลายอาณาจักรขุนนางเหล่านี้หวังที่จะใช้ความวุ่นวายภายในราชสำนักเป็นโอกาสในการยึดครองแผ่นดินหลานซูต้องทำงานอย่างลับๆ เพื่อหยุดแผนการของศัตรูที่มองไม่เห็นในขณะเดียวกัน ความรักและหน้าที่ท่ามกลางการวางแผนที่ซับซ้อนความรักระหว่างหลานซูและเฟิงหลงเริ่มเติบโต แต่ทั้งคู่รู้ดีว่าความรักของพวกเขาอาจเป็นสิ่งที่ยากจะรักษาไว้ได้ท่ามกลางเกมการเมืองที่โหดร้ายหลานซูต้องเลือกระหว่างความรักและหน้าที่ที่มีต่อราชวงศ์ขณะที่เฟิงหลงก็ต้องตัดสินใจว่าจะยืนอยู่ข้างนางในฐานะผู้สนับสนุน หรือหันหลังให้กับการเมืองทั้งหมดศึกสุดท้ายในราชสำนัก เมื่อองค์จักรพรรดิล้มป่วยหนักศึกการชิงบัลลังก์เข้าสู่ช่วงวิกฤตพี่ชายแต่ละคนต่างเปิดเผยไพ่ใบสุดท้ายในการต่อสู้ หลานซูได้รวบรวมพันธมิตรและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อตัดสินชะตากรรมของแผ่นดินในการประชุมใหญ่ที่จัดขึ้นในราชสำนัก เพื่อประกาศผู้สืบทอด หลานซูเปิดเผยความลับและแผนการที่พี่ชายแต่ละคนซ่อนไว้ทำให้การชิงบัลลังก์เปลี่ยนทิศทางไปอย่างคาดไม่ถึงในศึกครั้งสุดท้ายระหว่างการต่อสู้ในวัง เฟิงหลงนำทัพเข้ามาปกป้องหลานซูจากการลอบสังหารและเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่ในราชสำนักมานานความจริงเกี่ยวกับการทรยศและการวางแผนโค่นล้มจักรพรรดิถูกเปิดเผยหงพิชิตบัลลังก์ในท้ายที่สุดองค์หญิงหลานซูสามารถเอาชนะพี่ชายของนางทั้งสามและกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นางไม่ได้ต้องการบัลลังก์เพื่อตัวเอง แต่นางเลือกที่จะครองบัลลังก์เพื่อรักษาความยุติธรรมและความสงบสุขของแผ่นดินความรักระหว่างนางกับเมื่อเฟิงหลงต้องตัดสินใจว่าจะอยู่เคียงข้างนางในฐานะราชินีของแผ่นดินหรือเดินตามเส้นทางของตนเอง